สวัสดีค่ะท่านผู้ชม DMC ผู้มีบุญทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการธรรมศึกษา ซึ่งในวันนี้เราจะเข้าสู่หมวดที่ 4 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องนิคหกรรมและการลาสมณเพศ เนื้อหาเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังจากพระอาจารย์กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาวิชานักธรรมชั้นเอก และเจริญพรท่านผู้ชม DMC ทุกท่าน วันนี้เราก็จะศึกษาวิชาพระราชบัญญัติคณะสงฆ์กันต่อ ก็ เป็นความรู้ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ เราศึกษากันไปแล้วถึงหมวดที่ 3 วันนี้เราจะศึกษาในหมวดที่ 4 ว่าด้วยนิคหกรรมและการสละสมณเพศ เริ่มจากมาตรา 24 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า พระภิกษุจะต้องรับนิคหกรรม ก็ต่อเมื่อกระทำการล่วงละเมิดพระธรรมวินัย และนิคหกรรมที่จะลงแก่พระภิกษุก็ต้องเป็นนิคหกรรม ตามพระธรรมวินัย ในมาตรา 24 นี้ระบุไว้ว่า พระภิกษุจะรับนิคหกรรม ก็คือเป็นการลงโทษในทางพระวินัยของพระ คือเมื่อพระประพฤติผิดพระธรรมวินัยแล้ว กฎหมาย ให้อำนาจมหาเถรสมาคมที่ไปออกกฎมหาเถรสมาคมขึ้นมา ว่าด้วยการลงนิคหกรรม ก็คือกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 11 หรือ 11 พุทธศักราช 2521 ว่าด้วยการลงนิคหกรรม ในกฎนี้ก็จะกำหนด ขั้นตอนวิธีการในการ ฟ้องในการกล่าวหา หรือในการแจ้งความผิดต่างๆและขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่ง จบในการพิจารณา ในเรื่องนิคหกรรม มาตรา 24 ก็ระบุไว้ว่าพระภิกษุนะจะต้องรับนิคหกรรมก็ต่อเมื่อกระทำล่วงละเมิดพระธรรมวินัย ไม่เกี่ยวกับการล่วงละเมิดกฎหมายการกระทำบางอย่างอาจจะล่วงละเมิดกฎหมายด้วยล่วงละเมิดพระธรรมวินัยด้วยเช่น ฆ่าผู้อื่น ให้ถึงแก่ความตายอย่างนี้ ผิดกฎหมายด้วยและก็เป็นการผิด พระธรรมวินัยด้วย กฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายในส่วนพระธรรมวินัยก็ ว่ากันไป ตามพระธรรมวินัย แต่ในเรื่องนิคหกรรมแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะพระธรรมวินัยนิคหกรรมที่จะลงแก่พระภิกษุ ก็จะต้องเป็นนิคหกรรมตามพระธรรมวินัย จะ ลงนอกเหนือจากพระธรรมวินัยไม่ได้ มาตรา 25 ภายใต้บังคับมาตรา 24 มหาเถรสมาคมมีอำนาจตรากฎมหาเถรสมาคมกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้การลงนิคหกรรมเป็นไปโดยถูกต้องสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม และให้ถือว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมายที่มหาเถรสมาคมจะกำหนดในกฎมหาเถรสมาคม ให้มหาเถรสมาคมหรือพระภิกษุผู้ปกครองสงฆ์ตำแหน่งใดเป็นผู้มีอำนาจลงนิคหกรรมแก่พระภิกษุผู้ล่วงละเมิดพระธรรมวินัย กับทั้งการกำหนดให้การวินิจฉัยการลงนิคหกรรม ให้เป็นอันยุติในชั้นใดๆนั้นด้วย มาตรา 25 ก็ให้อำนาจมหาเถรสมาคมไปออกกฎมหาเถรสมาคม ซึ่ง มหาเถรสมาคมก็ออกกฎในเรื่องนิคหกรรมนี้ ในกฎที่ 11 พุทธศักราช 2521 ที่กล่าวไปแล้วนั่นเอง ในกฎนี้ก็จะมีรายละเอียดมีขั้นตอนว่าใครจะเป็นผู้พิจารณา เป็นผู้พิจารณาชั้นต้น ผู้พิจารณา ชั้นอุทธรณ์ ผู้พิจารณาชั้นฎีกา ก็กำหนดไว้ อยู่ในกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2521 นั่นเอง มาตรา 26 พระภิกษุรูปใดล่วงละเมิดพระธรรมวินัย และได้มีคำวินิจฉัยถึงที่สุดให้ได้รับนิคหกรรมให้สึก ต้องสึกภายใน 24 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่ได้ทราบคำวินิจฉัยนั้น เมื่อมีการวินิจฉัยลงนิคหกรรมกันแล้วพิจารณาตามขั้นตอน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2521 ว่าโดยการลงนิคหกรรมแล้วเนี่ย เมื่อคณะผู้พิจารณา วินิจฉัยแล้ว และคำวินิจฉัยนั้นเป็นอันถึงที่สุดแล้ว จะถึงที่สุดเนี่ยก็หมายถึงว่า จะอุทธรณ์หรือจะฎีกาต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เป็นคำพิพากษาที่เสร็จเด็ดขาดแล้วนั่นเอง เป็นคำวินิจฉัยที่เสร็จเด็ดขาดแล้ว จะอุทธรณ์ฎีกาต่อไปไม่ได้อีกแล้ว จึงถือว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ถึงที่สุด นะอาจจะถึงที่สุดในชั้นต้นก็ได้ นะถ้ากฎกำหนดไว้ว่าเป็นอันถึงที่สุดตั้งแต่ คณะผู้พิจารณาชั้นต้น หรืออาจจะถึงที่สุดในชั้นอุทธรณ์หรืออาจจะถึงที่สุดในชั้นฎีกาก็ได้ เป็นไปตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2521 ว่าด้วยการลงนิคหกรรมนั่นเอง แต่ถ้ามีคำวินิจฉัยให้ถึงที่สุดออกมาแล้วเนี่ย ให้สึก พระภิกษุรูปนั้นก็จะต้องสึก ภายใน 24 ชั่วโมง อันนี้จะต้องจำ ระยะเวลา 24 ชั่วโมงไว้ในกรณีที่พระภิกษุ นะถูกลงนิคหกรรม มีคำวินิจฉัยถึงที่สุด ให้สึก จะต้องสึกภายใน 24 ชั่วโมง มาตรา 27 เมื่อพระภิกษุรูปใดต้องด้วยอธิกรณ์ข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้ 1. ต้องคำวินิจฉัยตามมาตรา 25 ให้รับนิคหกรรมไม่ถึงให้สึก แต่ไม่ยอมรับนิคหกรรมนั้น ตามมาตรา 26 เนี่ย ต้องคำวินิจฉัยถึงที่สุด ลงนิคหกรรมให้สึก แต่ว่ามาตรา 27 วงเล็บ 1 นี้บอกว่า ต้องคำวินิจฉัย ในเรื่องนิคหกรรมไม่ถึงให้สึกแต่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับคือไม่ยอมทำตามคำวินิจฉัย 2. ประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเป็นอาจิน 3. ไม่สังกัดอยู่วัดใดวัดหนึ่ง 4. ไม่มีวัดเป็นที่อยู่เป็นหลักแหล่ง กฎหมายบอกว่าให้ภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎมหาเถรสมาคม ทั้ง4ข้อดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามพระธรรมวินัยแล้วไม่ถึงกับให้สึก คือไม่ถึงกับขาดจากความเป็นพระไม่ถึงขั้นปาราชิกนั่นเอง แต่ถ้า ต้องคำวินิจฉัยนิคหกรรมไม่ถึงให้สึกแต่ไม่ยอมรับ หรือประพฤติล่วงละเมิดพระธรรมวินัยเป็นอาจินหรือไม่สังกัด อยู่วัดใดวัดหนึ่งหรือไม่มีวัดเป็นที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ข้อหนึ่งข้อใดหรือทุกข้อก็แล้วแต่ พระภิกษุรูปนั้นก็จะต้องสละสมณเพศนี่เป็นกฎหมายกำหนดไว้ พระภิกษุผู้ต้องคำวินิจฉัยให้สละสมณเพศตามวรรคสอง ต้องสึกภายใน3วันนับแต่วันที่ได้รับทราบ คำวินิจฉัยนั้น มาตรา 26 บอกว่าต้องสึกภายใน 24 ชั่วโมง มาตรา 27 นี่ให้เวลามากกว่าก็คือ3วัน มาตรา 27 นี้แก้ไขโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 มาตรา 28 พระภิกษุรูปใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้เป็นบุคคลล้มละลาย ต้องสึกภายใน3วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด อันนี้ก็เป็นกรณีที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว พระภิกษุนั้นถูกฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลาย และศาลพิพากษา และเป็นคดีถึงที่สุดก็คือ จะอุทธรณ์ฎีกาต่อไปไม่ได้หรือว่า คู่ความไม่ได้อุทธรณ์ก็ถึงที่สุดในศาลชั้นต้น หรือ คู่ความอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยแล้วพิพากษาออกมาแล้วคู่ความพอใจ หรือไม่ฎีกาภายในกำหนดเวลา คดีก็ถึงที่สุดในศาลอุทธรณ์ หรือว่าถ้าคู่ความมีการ ฎีกาคู่ความก็คือโจทก์หรือจำเลยก็แล้วแต่ มีการฎีกาและศาลฎีกาพิพากษาออกมาแล้วพอศาลฎีกาพิพากษาในคดีก็ถือว่าเป็นอันถึงที่สุดเพราะว่าไม่มีศาลใดสูงกว่าศาลฎีกาแล้ว เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย นะถ้า พระภิกษุถูกพิพากษา ว่าล้มละลายและคดีถึงที่สุด ก็จะต้องสึกภายใน3วัน 3 วันเหมือนกัน มาตรา 29 พระภิกษุรูปใดถูกจับ โดยต้องหาว่ากระทำความผิดอาญา เมื่อพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการไม่เห็นสมควรให้ปล่อยชั่วคราว และเจ้าอาวาสแห่งวัดที่พระภิกษุรูปนั้นสังกัด ไม่รับมอบตัวไว้ควบคุม หรือพนักงานสอบสวนไม่เห็นสมควรให้เจ้าอาวาสรับตัวไปควบคุม หรือพระภิกษุรูป นั้นไม่ได้สังกัดในวัดใดวัดหนึ่งให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจจัดดำเนินการให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศเสียได้ มาตรา 29 นี้ก็ เป็นกรณีที่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ต้องหาว่ากระทำความผิด ในคดีอาญา นะอาจจะกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายใดที่ มีการลงโทษมีการกำหนดโทษไว้นะโทษในทางอาญาก็คือประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับหรือริบทรัพย์สิน ถ้ากฎหมายใดมีการกำหนดโทษไว้ว่าถ้าผู้ฝ่าฝืนแล้วจะต้องได้รับโทษอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นคดีอาญา เมื่อตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเนี่ย จับพระมาแล้วนะว่า แล้วก็แจ้งข้อหาว่ากระทำความผิดอาญาถ้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจหรือว่าพนักงานอัยการ ไม่เห็นสมควรให้ปล่อยชั่วคราวก็คือไม่ให้ประกันตัว หรือ เจ้าวาดที่พระภิกษุรูปนั้นสังกัดอยู่ในวัดนั้น ไม่รับตัวพระภิกษุ รูปนั้นไปควบคุม หรือว่าพนักงานสอบสวนไม่เห็นสมควรที่จะให้เจ้าวาดรับตัวไปควบคุม หรือพระภิกษุรูปนั้นไม่สังกัดวัดใดวัดหนึ่ง ถ้าเป็นกรณีดังกล่าวนี้พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจที่จะดำเนินการให้พระภิกษุรูปนั้น สละสมณเพศเสียได้ นะ มาตรา 30 เมื่อจะต้องจำคุกกับขัง หรือขังพระภิกษุรูปใดตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติการให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล มีอำนาจดำเนินการให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศเสียได้ และให้รายงานให้ศาลทราบถึงการสละสมณเพศนั้น ตามมาตรา 30 นี้ก็เป็นกรณีที่ ถ้าจะจำคุกจะกักขังหรือว่าจะขังพระภิกษุ ต้องเป็นการขังตามคำพิพากษา เป็นการจำคุกกักขังหรือขังตามคำพิพากษาของศาล ไม่ใช่ขังโดยคำสั่งของพนักงานสอบสวนหรือ บุคคลอื่นเพราะว่ากำหนดกฎหมายกำหนดไว้ว่า เมื่อจะต้องจำคุกกักขังหรือขังพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาล ศาลในที่นี้ก็คือศาลยุติธรรม นะ ถ้าไม่ใช่คำสั่งของศาลแล้วจะจัดการให้ พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศไม่ได้ ถ้าเป็นคำสั่งของศาลกฎหมายให้อำนาจนะให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจปฏิบัติการให้เป็นไปตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเนี่ย ดำเนินการให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศได้ ต่อไปก็จะเป็นหมวด5หมวด5นี่เรื่องวัดตั้งแต่มาตรา31เป็นต้นไป ในมาตรา31นะกำหนด เรื่องวัดกำหนดวัดไว้ว่า วัดมีสองอย่าง 1. วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 2. สำนักสงฆ์ ให้วัดมีฐานะเป็นนิติบุคคล เจ้าวาดเป็นผู้แทนของวัดในกิจการทั่วไป มาตรานี้ก็ถูกแก้ไขโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 เดิมทีวัดเนี่ยมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่พอ แก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 วัดก็มีฐานะเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 ที่แก้ไขแล้วโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 และกำหนดให้บอกว่าวัดมีสองอย่างคือ 1. วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 2. สำนักสงฆ์ เมื่อกฎหมายกำหนดอย่างนี้ก็แสดงว่าสำนักสงฆ์ก็เป็นวัดอย่างหนึ่ง บอกว่าวัดมีสองอย่างคือ 1. วัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 2. สำนักสงฆ์ แสดงว่าสำนักสงฆ์ก็เป็นวัดเหมือนกัน และเป็นนิติบุคคลเหมือนกัน สำนักสงฆ์ในที่นี้ หมายถึงสำนักสงฆ์ที่ มีการ ดำเนินการตามขั้นตอนของการสร้างวัดการตั้งวัดแล้วนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมานะวัดที่ยังไม่ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา แต่มีประกาศ ตั้งเป็นวัดแล้วนะโดยกฎหมายโดยถูกต้อง วัดนั้นได้ชื่อว่าเป็นสำนักสงฆ์ มาตรา 32 การสร้าง การตั้งการรวมการย้าย การยุบเลิกวัด และการขอรับพระราชทานสงคามสีมาให้เป็นไปตามวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง ในกรณียุบเลิกวัดทรัพย์สินของวัดที่ยุบเลิกให้ตกเป็นศาสนสมบัติกลาง การสร้างวัดการตั้งวัดการรวมการย้ายการยุบเลิกวัด และก็การขอรับพระราชทานสงคามสีมานั้นจะต้องมีขั้นตอนอย่างไร เป็นการ ให้อำนาจ ที่จะไปออกกฎกระทรวง ซึ่งก็มีการออกกฎกระทรวงมาแล้ว ใน กฎกระทรวงฉบับที่1นั่นเองกฎกระทรวงฉบับที่1พุทธศักราช 2507 มาตรา 32 ทวิ มาตราใดที่มีคำว่าทวิมีคำว่าตรีหรือจัตวาเนี่ยแสดงว่าเพิ่มเติมขึ้นมาทั้งมาตราโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 วัดใดเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระภิกษุอยู่อาศัย ในระหว่างที่ยังไม่มีการยุบเลิกวัดให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหน้าที่ปกครองดูแลรักษาวัดนั้น รวมทั้งที่วัดที่ธรณีสงฆ์และทรัพย์สินของวัดนั้นด้วย การยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรานี้ก็กำหนดไว้ว่า วัดใดที่เป็นวัดร้างก็คือร้างจากพระภิกษุไม่มีพระภิกษุ อยู่อาศัยหรือจำพรรษาเลย ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการยุบเลิก คือยังไม่ได้ยุบเลิกวัด ยังคงเป็นวัดอยู่แต่เป็นวัดที่ไม่มีพระภิกษุอยู่อาศัยหรืออยู่จำพรรษา ก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดร้าง นะก็ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหน้าที่ปกครองดูแลรักษาวัดนั้น นะเดิมทีก็เป็นหน้าที่ของกรมการศาสนา เมื่อมีการตั้งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขึ้นมาก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่จะปกครองดูแลรักษาวัดร้างนั้น รวมทั้งที่วัดที่ธรณีสงฆ์ ที่วัด และที่ธรณีสงฆ์คืออะไรนั้น เราจะได้ศึกษากันต่อไป ที่วัดก็คือที่ที่ตั้งวัดและขอบเขตของวัดนั้น ที่ธรณีสงฆ์ก็คือที่ที่เป็นสมบัติของวัด และทรัพย์สินของวัดจะมีทรัพย์สิน อาคารสถานที่กุฏิศาลาโบสถ์วิหารหรือว่าจะเป็น ข้าวของเครื่องใช้หรือว่าจะเป็นเงิน ที่เป็นทรัพย์สินของวัดก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ที่จะต้อง ดูแลรักษา การยกวัดร้างเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษา ก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง นะ ซึ่ง ก็มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2538 ขึ้นมาเพื่อเป็นการ กำหนดระเบียบการว่า จะยกวัดร้างขึ้นเป็นพระภิกษุอยู่จำพรรษาเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไร มาตรา 33 ที่วัดและที่ซึ่งขึ้นต่อวัด ถึงที่วัดที่ธรณีสงฆ์ ในมาตรา 33 ก็มากำหนดให้ชัดเจนไปว่าที่วัดและที่ซึ่งขึ้นต่อวัดนั้น มีดังนี้ คือ 1 ที่วัด คือที่ซึ่งตั้งวัดตลอดจนเขตของวัดนั้น เมื่อจะตั้งวัด ตามขั้นตอนแล้วนะจะต้องมีที่ดินก่อน นะมีที่ดินแล้วก็มีการขออนุญาตสร้างวัด ที่ดินที่จะตั้งวัดก็อย่างน้อย6ไร่ จะต้องไม่ต่ำกว่า6ไร่ เมื่อได้รับอนุญาตให้สร้างวัดแล้ว ก็ขออนุญาตตั้งวัด เมื่อตั้งเป็นวัดขึ้นมานะเกิดเป็นนิติบุคคลขึ้นมาก็รับ โอนที่ดิน ที่ตั้งวัดนั่นแหละให้เป็นของวัดนั้นที่นี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นที่วัดนะที่วัดก็รวมทั้งขอบเขตที่ตั้งวัดนั้นตลอดขอบเขตจะกว้างใหญ่กี่ไร่ก็แล้วแต่ที่เป็นเขตของวัดก็ได้ชื่อว่าเป็นที่วัด ที่ประเภทที่สองคือที่ธรณีสงฆ์ หมายถึงที่ซึ่งเป็นสมบัติของวัด เมื่อวัดตั้งขึ้นมาแล้วนะเป็นนิติบุคคลแล้ว และภายหลังจะไปซื้อก็ตามหรือว่ามีผู้บริจาคให้ก็ตาม ถวายให้วัดก็ตาม ก็ได้วัดได้ที่ขึ้นมาได้ที่ดินขึ้นมาใหม่อีก กี่แปลงก็แล้วแต่ที่ที่ได้มา ภายหลังจากการตั้งวัดแล้วนี้ ที่นอกเหนือจากที่วัด เรียกว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ ที่ประเภทที่3เป็นที่กัลปนา ที่กัลปนาเนี่ยคือที่ซึ่งมีผู้อุทิศแต่ผลประโยชน์ให้วัดหรือพระศาสนา กรรมสิทธิ์ในที่นั้นยังเป็นของเจ้าของเดิมอยู่ยังไม่ได้ยกกรรมสิทธิ์ให้เป็นของวัด แต่ยกเฉพาะอุทิศเฉพาะผลประโยชน์ ผลประโยชน์ เช่น นำที่นั้นออกให้เช่าเกิดผลประโยชน์ก็คือค่าเช่าที่ดิน นะถวายเฉพาะค่าเช่านั้นอาจจะเป็นเดือนหรือเป็นปีก็แล้วแต่ ให้เป็นสมบัติของวัดอย่างนี้เราจะเรียกที่แปลงนั้นว่าเป็นที่กัลปนา มาตรา 34 การโอนกรรมสิทธิ์ที่วัด ที่ธรณีสงฆ์หรือที่ศาสนสมบัติกลาง ให้กระทำได้ ก็แต่โดยพระราชบัญญัติเว้นแต่เป็นกรณีตามวรรคสอง กฎหมายกำหนดไว้ว่าจะโอนที่ทั้ง3ประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นที่วัดที่ธรณีสงฆ์หรือที่ศาสนสมบัติกลางนั้น จะทำได้แต่โดยพระราชบัญญัติก็คือจะต้องออกเป็นพระราชบัญญัติ นะจึงจะ โอนได้ ไม่ใช่ว่าโอนไม่ได้ แต่โอนได้ แต่ต้องทำเป็นพระราชบัญญัติ นะเว้นแต่เป็นกรณีตามวรรคสองก็คือการโอนกรรมสิทธิ์ที่วัดที่ธรณีสงฆ์